โจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องลำดับเลขคณิตโจทย์ให้หาผลต่างกำลังสองของพจน์ที่โจทย์กำหนดว่ามีค่าเท่าใด เรามีวิธีคิดดังนี้นะครับ มาดูที่ a ยี่สิบแปดกำลังสองลบ a ยี่สิบห้ากำลังสองเนี่ยมันคือผลต่างกำลังสองหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองก็จะแยกตัวประกอบได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ซึ่ง a ยี่สิบแปดเนี่ยคือ a หนึ่งบวก ยี่สิบเจ็ด d ซึ่งเมื่อบวกลบกันแล้วเนี่ยเราก็จะได้วงเล็บหน้าได้ สอง เอ หนึ่ง บวกกับ ห้าสิบเอ็ด ดี ส่วนผลต่างวงเล็บหลังเนี่ยเท่ากับ สาม ดี เอ หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง ลบกันไป อันนี้เราให้เป็นสมการที่หนึ่ง และสิ่งที่โจทย์ให้หาคือ a ยี่สิบเก้า ยกกำลังสองลบด้วย a ยี่สิบสี่ ยกกำลังสอง เราก็ทำคล้ายๆกันก็คือใช้ผลต่างกำลังสองวงเล็บหน้าได้ สอง เอ หนึ่ง บวกกับ ห้าสิบเอ็ด ดี ส่วนวงเล็บหลังเนี่ยก็จะเท่ากับ ห้า ดี อันนี้ให้เป็นสมการที่สอง ซึ่งจากที่โจทย์ให้มาเนี่ย a ยี่สิบแปดกำลังสองลบด้วย a ยี่สิบห้ากำลังสองเนี่ยเท่ากับ เก้าสิบหก ส่วนสิ่งที่โจทย์ให้หาเนี่ยเราให้เป็นตัวแปร อันนี้ให้เป็น a ใหญ่ เรานำสมการที่สองหารด้วยสมการที่หนึ่ง ก็จะเท่ากับ a ส่วน เก้าสิบหก จะเท่ากับ สอง เอ หนึ่ง บวก ห้าสิบเอ็ด ดี คูณกับ ห้า ดี หารด้วย สอง เอ หนึ่ง บวก ห้าสิบเอ็ด ดี คูณกับ สาม ดี หลังจากนั้นเราก็ตัดทอน สอง เอ หนึ่ง บวก ห้าสิบเอ็ด ดี เนี่ยวงเล็บบนกับวงเล็บล่างตัดทอนกันได้ d กับ d ตัดกันไป ดังนั้น a จะมีค่าเท่ากับเราย้าย เก้าสิบหก ไปคูณกับเศษห้าส่วนสาม ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ ดังนั้น a ยี่สิบเก้ากำลังสองลบด้วย a ยี่สิบสี่กำลังสองเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ